สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มนำสาระดีๆ มีประโยชน์นะคะ มาแนะนำคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำปุ๋ยไว้ใช้เองแบบง่ายๆนะคะทำจากวัสดุเหลือใช้ที่เราชอบทิ้งไปนะคะ ในครัวเรือนเรานี้แหละนะคะ ประหยัดด้วยนะคะ เพิ่มผลผลิตอยากเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ คุณผู้ชม ไม่ว่าจะเร่งดอกเร่งผลนะคะ คุณผู้ชม ปลูกพืชผักแล้วไม่โตไม่แข็งแรงใบไม่เขียวนะคะ ใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ พร้อมกับวิธีป้องกันกำจัดศัตรูต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกมดหนอนแมลง เพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยแป้งนะคะ ไม่ให้มารบกวนต้นไม้ของเรากำจัดเชื้อราป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะคะ ด้วยวิธีนี้สูตรเดียวจบเลยค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ พืชผักสวนครัวนะคะ พริกค่ะ ตอนนี้นะคะ ติดดอกออกผลดกมากๆเลยนะคะ วันนี้เรามาใช้สิ่งนี้ค่ะคุณผู้ชม กล้วยเปลือกกล้วยนะคะ อย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์นะคะ มีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสนะคะ โปรตีนต่างๆ วิตามินนะคะ มาบำรุง ไม้ดอกไม้ประดับไม้ผล พืชผักสวนครัวให้ติดดอกผลดกๆแบบนี้ปราศจากโรคภัยโรครากเน่าโคนเน่าใบเหลือง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้สำหรับการบำรุงพืชผักของเรามีอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะมีนี่เลยนะคะ มีเปลือกกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมนะคะ มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ เขามีประโยชน์ต่อพืชของเรายังไงนะคะ ก็จะมีโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส ไนโตรเจนนะคะ ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ในเปลือกกล้วยนะคะ ที่สำคัญมีสารแทนนินนะคะ ซึ่งกำจัดป้องกันเชื้อโรค เชื้อราต่างๆนะคะ ไม่ให้มารบกวนต้นไม้ของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เปลือกไข่นะคะ คุณผู้ชมใช้ไข่แล้วอย่าทิ้งเปลือกนะคะ เขามีประโยชน์ต่อการบำรุงพืชมากๆเลยนะคะ มีทั้งแคลเซียมนะคะ แล้วก็คาร์บอนนะคะ คุณผู้ชมช่วยป้องกันหนอนแมลงต่างๆนะคะ พร้อมแคลเซียมสูงมากๆ ช่วยทำให้พืชของเราโตเร็วเขียวงามนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เศษถ่านนะคะ ถ้าเป็นก้อนๆคุณผู้ชมนำไปทุบให้ละเอียดก่อนนะคะคุณผู้ชมเนี่ย ใช้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะเขาก็จะมีทั้งคาร์บอนนะคะ มีทั้งแคลเซียมนะคะ ฟอสฟอรัสนะคะ ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตนะคะ ที่สำคัญนะคะ เขาช่วยป้องกันกำจัดหนอนแมลงต่างๆนะคะ ทำให้ดินดีร่วนซุยด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เกลือนะคะทำให้พืชผักของเรามีรสชาติดีนะคะ ป้องกันเชื้อโรคต่างๆค่ะทำให้ดินดีด้วยนะคะ ถ้าใช้พอประมาณอย่าใช้เยอะนะคะ ถ้าใช้เยอะมากเกินไปก็เกิดโทษค่ะ มาเรามาเริ่มด้วยการมาตำเปลือกไข่ก่อนเลยนะคะบดก็ได้นะคะ ถ้ามีเครื่องบดนะทำให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เขาจะได้ย่อยสลายง่ายๆนะคะ นี่แม่จิ๋มก็จะตำ อันนี้แม่จิ๋มใช้แล้วเหลือนะคะนะเรามาดูวิธีผสมเลยนะคะ ผงถ่านนะคะเทลงไปเลย1ถ้วยนะคะ เปลือกกล้วยนะคะ1ถ้วย เปลือกไข่บดนะคะ1ถ้วย ตามด้วยเกลือค่ะ นิดหน่อยนะคะ ก็สักประมาณ1ช้อนชากะกะเอาประมาณนี้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ได้แล้วค่ะคุณผู้ชม ปุ๋ยชั้นเลิศนะคะบำรุงพืชผักสวนครัวหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับนะคะเร่งดอกเร่งผลนะคะดกเก่งแทบหักนะคะคุณผู้ชมต้นแข็งแรงใบเขียวงามค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการใช้เลยนะคะ มะเขือนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ค่ะ ออกดอกแล้วนะคะคุณผู้ชมขั้วเหนียวนะคะ ดอกไม่ร่วงเราก็จะได้ผลผลิตแบบนี้เลยนะคะ อันนี้แม่จิ๋มปลูกในกระถางค่ะคุณผู้ชม มีพื้นที่น้อยนะคะ ปลูกมะเขือในกระถางนะคะ ก็ได้กินเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมนี้หม้อหุงข้าวเก่านะ ของแม่จิ๋มเนาะมันพังก็เลยเอาตัวข้างในอะค่ะออก แล้วก็นำมาเป็นกระถางปลูกต้นไม้ค่ะ คุณผู้ชมก็นำมาใช้เป็นประโยชน์ได้นะคะ หม้อหุงข้าวเก่าๆนะคะ อย่าทิ้งจ้า เราก็ทิ้งไปขายเป็นของเก่าบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าเอามาใช้ประโยชน์เป็นกระถางต้นไม้ดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ว้าวเห็นไหมคะมะเขือออกลูกแล้วนะคะ ใบเขียวงามต้นแข็งแรงค่ะ นี่ก็อีกกระถางหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ดอกออกแล้วเช่นกันนะคะ ยอดนะคะ แตกยอดแตกใบดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยใบก็เขียวงามนะคะ ไม่ค่อยเกิดโรค ไม่เกิดโรคเลยแหละนะคะ ไม่มีหนอนแมลงรบกวนเลยนะคะ นี่ดอกนะคะ ใกล้ที่จะติดผลแล้วค่ะ กระถางนี้คุณผู้ชม2ปีนี้แล้วค่ะ เข้าปีที่2นะคะ อันนี้เป็นตอเดิมนี่แม่จิ๋มทำสาวเขาเนาะเนี่ยค่ะ ออกมาใหม่นะคะ ถ้าเป็นกระถางเก่าเดิมๆแบบนี้คุณผู้ชมควรที่จะทำวิธีนี้นะคะ ผักของเรานะคะ ก็จะเขียวงามแบบนี้โตเร็วค่ะ ก่อนที่เราจะให้ปุ๋ยนะคะ เคล็ดลับง่ายๆสำหรับ ให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะ คุณผู้ชมก็คือทำในกระถางนะคะ ให้สะอาดนะ เพราะว่าเขาจะเป็นที่หลบซ่อนของพวกศัตรูพืชต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าเป็นมด เป็นหนอนแมลงต่างๆนะคะทำให้เกิดเพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยแป้งนะคะ แล้วก็พรวนดินนิดนึงนะคะ ให้ดินระบายน้ำได้ดีนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะแข็งแรงอยู่ได้นานค่ะ ปลูกแค่ครั้งเดียวเห็นไหมคะ ได้กินถึง2ปีแล้วค่ะคุณผู้ชมเนี่ย ในกระถางนะจ๊ะ หลังจากที่พรวนดินแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมก็ใส่ปุ๋ยสูตรนี้ได้เลยค่ะ เปลือกกล้วยนะคะ ก็จะมี สารแทนนินเนาะป้องกันไม่ให้เขาเกิดโรคเชื้อราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะทางดินหรือว่าทางใบค่ะ ถ่านนะคะ ก็ช่วยทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยค่ะ ผักของเราแข็งแรงนะคะคุณผู้ชมใช้บ่อยๆนะคะ ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ติดผลแล้วนะคะ ขนาดต้นเตี้ยๆเล็กๆเองนะคะ ใบก็เขียวงามใบใหญ่ไม่หยิกไม่งอ ไม่มีเพลี้ยไฟไรแดง เพลี้ยแป้งไม่มีเลยเห็นไหมคะ เพราะว่านะคะแม่จิ๋มพรวนดินทำใต้ต้นให้ระบายอากาศได้ดีถ่ายเทได้ดีนะคะ พรวนดินนะคะให้น้ำนะคะ ไหลผ่านได้นะคะ ซึมลงไปสู่รากเขาก็จะโตเร็วแบบนี้นะคะ ที่สำคัญ แสงแดดค่ะคุณผู้ชมเห็นแสงแดดไหมปลูกผักสวนครัว ที่มีดอกมีผลนะคะ ควรที่จะเจอแสงแดดนะคะ โดยเฉพาะช่วงเช้าเนี่ยทำให้เขาโตเร็วใบเขียวงามแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ไม่ควรปลูกในร่มนะคะ ถ้าปลูกในร่มนี่ไม่ติดดอกไม่ออกผลนะ ต้นเขาอาจจะสวยก็จริงนะคะ แต่ว่าจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะคะ ได้แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรนี้เลยจ้า เลยใช่ไหมคะสำหรับวิธีการทำปุ๋ยไว้ใช้เองค่ะ คุณผู้ชมสามารถทำได้ทุกท่านเลยนะคะ จากของที่อยู่ในครัวเรานะคะ ที่เราชอบทิ้งไปนั่นแหละนะคะ ทราบถึงประโยชน์ว่าเขาบำรุงต้นไม้ได้เยอะขนาดนี้อย่าทิ้งนะคะ เก็บไว้รวบรวมไว้ค่ะ คุณผู้ชม มีประโยชน์ต่อต้นไม้ค่ะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ